เอ้าเด้ยโว้ยปลาว้าวเดี๋ยวปลาดุกนี่ว่าสบายดียามแรงๆพี่น้องวันนี้เขาก็มาใส่คลิปอะไร มาใส่เบ็ดคือเก่าเนาะเบ็ดปลอมนี่เนาะนี่วันนี้จะเป็นจะมีอยู่เก้าสิบสี่ลังเนาะมาสองคนกับอันเพื่อนโฮมเดินทางเขาอีกแน่สองตัวเนี่ยเขาก็เนี่ยกุ้งเนาะให้ใส่แถวนี้แถวแคมป่าเสียวนี่แหละเขากำลังเลาะใส่อยู่ตอนนี้ <coughs> ปล่อยลงไปเลยพี่น้องเอ้ยนี่ใส่ห่างๆเลยเนาะให้เพิ่นลงมือก่อนเขาลงมือตำหลัง <laughs> ค่ำๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ยใส่แถวแคมป่าเสียวนี่แหละ <coughs> นี่ป้อมเขาจะเอาใหญ่ๆเด้เพราะว่าถ้าป้อมน้อยปลาดึงลงหรือว่าเอียนนี่ดึงลงไปของมันจะจมลมแห้งมานี่เมื่อวานนี่ยังบ่ลมไปเลยนั่นจะเป็นข้าวนาแซงปะเนาะโอ้เบิ่งนั่นแหละเออนี่เขาใส่ยับขึ้นมาเลยพี่น้องอันนี้แหละแถวป่าอันนี้แหละขนาดเขาจะเอาแมงอันนั้นเนาะเอาแมงซอนมาลองเป็นปลอมลองเบิ่งมันจะถือป่ะยาวได้ผู้ประมาณเมตรปลายผู้แล้วโอ้โหเบิ่งโอ้บังลันเพิ่นพี่น้องโอ้งานรุ่นใหม่เนาะคักๆฮะเพิ่นก็มาใส่บังลันเฮามาใส่เบ็ด <laughs> เพิ่นโหดเดินทางก็โหดร้ายเกินอืมเดี๋ยวเบิ่งจะใส่บังลันโอ้ยัดลงไปแล้วบ่
รู้เลย
โอ้
มันเรื่องแห้งผู้ชายแห้งบัวนั่นเลย
มันบ่จะถือบ่บ่เลิกนะ
มันขั้นลงอยู่เลย
เออซ้ำเก่าบ่บังลันจ้ะนะซ้ำเก่านะโอ้เป็นตะคืออยู่ได้พี่น้องโอ้ <laughs> บางอย่างเนาะสิบสามปีก็ยังคือเก่าได้นี่
โอ้กระดอกแล้วอันนี้คือจะ
อืม มีจักบังฮะ
ว่าชาวบาง
ว้าตัว
ใช่รอลูกลูกลูกโอ้บอกว่าขนาดนั้นน่ากระตัง
นี่แบกสามสิบแบกเจ็บหลังไรเติบได้นี่เนาะ
ไปสบายมันพยายามอะไร
ว้ายอันนี้บ่ได้ได้นี่ต้องมาแต่เช้าแล้วนี่ เอา เบ็ดเก้าสิบสี่ลัง เอาจะเอาขึ้นไปพูดแหละบอลเขาดำนาปังเนาะ มันก็ไกลพอสมควรได้บอลเขาใส่มาแต่หน้าบอล บนหน้าเขาเจ้าหรือห้าหน้าเขาเนี่ยไกลพอสมควร ใส่ไปเลยพี่น้องบนป่าไปสิมันจะ มีเอี่ยนนะพี่น้องเอ้ยไปเลย ใส่บนป่านี่แหละ อยู่คนละภาคเนาะ เบ็ดยาวสายมัน
ไปบ่มีโคก ยามยามเรือ
เบิ้งสิยามมองเขาเจ้าก่อน ป้าเขาเจ้าที่ใช้ทิมไว้เลยพี่น้องเอ้ย จักแต่ปีใดอันนี้ คักน้ำมองเขาเจ้า
มือใดที่มันฮ้อนจังสิลงไปใส่หมอง
ฮะ
มือใดมันฮ้อนจังสิลงไปใส่หมองน้ำหม
ลงนำกันเนาะ เออ
ไปป้าไว้แล้วได
เออ
กับมือมันฮ้อนก่อนมือมันสิฮ้อน
อืม
มันใช่
เออทิมตรงกลางเลยพี่ไอ้ เอ้ยเยี่ยมคิดเรียนพลังก็ใช้จริงๆ โอ้ ใส่ไปเขาใส่ขี้กระเดือนเลยโค้งๆเนาะตามหุบ ตามลักษณะของเบ็ด นี่ เอาตัวใหญ่นี่เนาะกุ้งมันจึง บ่เปื่อยด้วยแบบปลาน้อยมาตอดมันก็บ่จะขาดไว
พอใช่แล้วบัดบัดขี้กระเดือนโตบักใหญ่เสียบบ่ได้เสียบบ่อยากได้
อืมก็แนวมันแหละ
มันมันจะเต็มหมักเบ็ดก่อน
รูดปลากิน ว่าช่วงนี้ขึ้นมาเทิงน้ำกำลังบก พระเจ้าจูบน้ำใส่ข้าวนาแซงหลาย นี่ มันก็สิบกเนี่ย
ใส่แถวเอียดเฮาเอียดในน้ำตู้
อืม นี่พี่น้อง มาฮอตอันนี้เลยได้นี่ โอ้นี่ หนูลงมากัดเข่าของคืนนี่ โอ้หนูผูกไอ้นี่พี่น้องอ๋อทางเที่ยวนี่น้ำบกแล้วมันลงมาโลดโอ้ผูก โอ้ เบิ่งดูผูกพี่น้อง อ๋อน้ำบกแล้วมันลงมาเลยได้นี่นะ ที่มันถือมาสองหลัง นี่ สองหลังเนาะ เอาเอาเข่าโห้ยนะ นี่เขาโหยเลย โหยบนนี้ได้หลายๆนี่หลังที่สองพี่น้อง ขนาดนั้นน้ำบกแล้วมันหมักลงมากัดเลยเด้ เข่านี่เบิดเลย นี่ เป็นหลังที่สองนี่แหละ หารุ่นมาอื่นพี่น้อง มันจะถือหรือในใด อืม มัดไว้ อืม ใส่บอลกลับนี่ให้หลายๆ สบายดีตอนเช้าทุกคน ตอนนี้เรากำลัง ย่างสิไปยามเบ็ดเนาะ เบ็ดที่เราใส่ไว้ให้หลายวันนี่ เบ็ดปลอมแหละเนาะ ตอนเช้าบ่ลมนะ หลังที่สี่ที่ห้าเลยพี่น้อง มันคือเงียบเงียบจะเหงาจะหิวนี่นี่วะ นี่ บ่ถือเว้ย เอ้า มันสิได้กินอยู่บ่พี่น้องนี่นะ เป็นอะไรสิได้กินอยู่บ่นี่นะ <laughs> ไปลุยเลยไปลังต่อไป โอ้เฮามาพ้อกันอีกเลยเนาะ เมื่อวานนี่ก็ยังพ้อกันอีกอยู่ได้นี่นะ <laughs> นี่เฮามาลุ้นลังนี่พี่น้อง โอ้บ่มีมันตกได้นี่นะ ลังนี่ถึกบ่วะ โอ้แล้วบ่ถึกพี่น้อง ถึกแต่หมากมัน นั่นแหละ พ่อกับคนเลี้ยงควายอีกมันนี่ก็ได้ <laughs> มาแต่เช้าขนาดเฮาว่าเฮาแต่เช้านี่ เล่าให้เช้ากว่าเฮาอีก ที่มาช่วยๆว่ะ <laughs> โอ้หลังนี่พี่น้อง ว้าว ถึงยังเด้พี่น้องเนี่ยอ่ะอ่ะลุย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  ถึงแล้วนี่ถึงแล้ว ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา บางทีหน้านี่ตอนถึงนี่สิเป็นใดๆนี่กู้มาลายลังนะพี่น้อง หัวถึกได้นี่นะมันขาดได้นาย <laughs> ชีหน้าถึกก็ดีใจแล้วเนาะเวลาไปปลอมถึกป่าพี่น้องเอ้ย เลยเอียนกับบ่จัก ฮะ โอ้ ย่วยเราได้กินนี่นะ ดึกเอ้า เอ้าเด้ยโว้ยปลาช่อนไว้ ได้ปลาช่อนตัวหนึ่งตัวสวยๆงามๆเลยพี่น้อง สำของผู้เจ้าเลย ว้าว ได้แล้วตัวหนึ่งตัวหนึ่งแต้มหนึ่งไป นั่นแหละ ก็เลี้ยงควายเฮา จงไว้ไว้เนี่ยแม่ ไรซี่แลนด์รู้ไหม ปลาบอลอยู่ได้ หยุ่มอยู่มันอยู่ในดอนเนี่ยนะมีไม้ ยามขึ้นไปเลยเลย ปลากระบอนอยู่มันหักบ่ถือมันเป็นน้ำเหยื่อเขาบ่ เบิ่งนี่มันชนได้นี่นี่ ยามมาเช้านี่เสียงนกแซวๆอยู่เด้ เบิ่งเจ้าว่าถึกเอียนใหญ่ตัวนี้ ฮะ บ่ถึกพี่น้องเอ้ยถึกแต่หมักเบ็ด โอ้ นี่คือเลยตัวนี้ ถึกปลาเขาใหญ่บ่จัก ยังดึงลงเลิกแค่นี้ แคมพายเลยพี่น้องเลย โอ้ย ปลาปริญญา <laughs> โอ้ยปลาหมอพี่น้อง นี่ปลาหมอหรือปลาเค็งนั่นแหละ คือเรียกตัวใหญ่ตัวเต ดึงกันลงเลิกถึกแต่บ้านนี่พอได้นี่ จนถึกกินแหละ กวนเอาเลย ไอ้ ได้แล้ว ใส่นี้ อืม อ่ะ ว้าว มันฮอดบ่มากิน นี่ บ่ถึกเว้ย บ่ลั่นโอ้มันมาเก็ตกินได้นี่นะจังมันมาเก็ตในใด ข้าวนะเบิด มันกินเป็นพี่น้องเอ้ย อืมมา เอาตัดภาพมาล้างนี่เลยพี่น้อง กู้เบ็ดจะสิเบิดแล้ว เดี๋ยวปลาสองโต เบิ่งหมอนี่ ว้าวมันคือของนี่นี่วะว้าวเดี๋ยวปลาดุกนี่วะ ปลาดุกตายพี่น้องเนี่ยโอ้ตัวใหญ่อย่างนี้นี่ โอ้ขึ้นมาท่านี่มีถืออยู่ตัวนี้ ใครแน่ตัวนี้ อ่ะอ่ะอ่ะ ใส่เลยใส่เลย โอ้ตัวใหญ่เว้ยโอ้เอาขี้กระเดือนมาใส่จักว่าได้เนาะ
มา มาพี่น้องมามาสรุปผลงานเฮามานี่ มึงดูหูเบ็ด เบ็ดเกือบอันเต็มถงแงง เอาสิได้จากโตวะ เบิ่ง เหยื่อนี่บ่อยากปานใดแถวนี้เหยื่อเหยื่อบ่เข้ากับมัน บ่เข้ากับสถานที่ถ้าเป็นแมงซ้อนนี่คือสิถูกอยู่เลย หนึ่งตัว ปลาเข็งหนึ่งตัวปลาเข็ง ปลาคอนี่ก็ตายแล้วนี่ สองนี่ ก็พอได้อยู่ก็บ่อยากคุ้มปานใด สามปลาเข็ง สี่ปลาดุก เฮ้ย ห้าปลาคอ เบิดแล้วบ่วะ
อืมเบิดละ
อ๋อเก้าสิบสี่ลัง เก้าสิบสี่ลังเขาสิได้อยู่ป่าหาโต เหยื่อบ่อยากได้ปานใดพี่น้องเอ้ยเหยื่อบ่อยากเข้ากับสถานที่ปานใด แหล่งนี้มันต้องใส่พวกอันนั้น แมงซอนเนาะนี่ สรุปแล้วเฮากะ ในป่าหาโต แต่ใต้นี่ใต้สี่ผู้ได้นี่นะยังเหลือแต่ปลาคอ น้อยสองตัวเดียวนี่แหละแล้วพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบใจพี่น้องที่เข้ามาติดตามเนาะ บ๊ายบาย ได้เนาะ เมื่อแล้ววันนี้ย่างเมื่อได้ ย่างเมื่อหารถและรถจอดอยู่ไกลเขาใส่สมาธิท่วมก็มีคือกันใดนี่นะ
เออนี่มันเกิดหยาเขาเบิด
นี่บอลดำจุ่มๆนี่ เขากำลังเริ่มแตกกุกแตกก้อได้พี่น้องเอ้ย
เย็นขนาด เขาอันงามกว่าเนาะ นะ
อืมอันนี้นะงามอยู่
ได้วานทำวานก็ใส่งามทำในเรื่อง
ได้ ดำนำคือกันได้
ผ่าไปไทย
อืม
บน บนบนที่ที่บนว่า